สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 นะ 70 71 73 74 76 79 เด้อ ถ้า 6 ก็ 60 61 63 64 67 69 นะคะ 9 ก็ 90 91 93 96 94 96 97 นะ 769 974 470 971 371 ก็ได้เด้อ 397 931 เนาะ จับหันเนาะเลขคู่เลขคี่เด้อ 460 462 468 791 793 795 นะ ต่อไปอังกฤษ 9 กับ 4 3 กับ 6 90 91 93 94 96 97 99 60 6 2 6 3 6 4 6 7 6 9 นะ จับคู่ก็ 94 49 93 39 96 69 46 64 931 937 935 นะ 260 460 860 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเยอรมนี 2 กับ 8 5 กับ 1 2 0 2 1 2 4 2 6 2 8 2 9 8 0 8 1 8 2 8 4 8 6 8 9 5 8 2 2 5 1 8 1 5 2 8 4 นะคะ จับคู่ก็ 2 8 8 2 2 5 5 2 5 1 1 5 5 8 8 5 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ นี่ตามแนวทางที่เราทำไว้ให้ดูนี่เนาะ ง่ายๆสั้นๆ ไม่งั้นก็จับคู่ซื้อเอามันชอบสลับกันออกเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ